อุปสรรคกรรมที่ขัดขวาง ไม่ให้เราเจริญหรือไม่ให้เราร่ำรวย คืออุปสรรคนะครับ อุปสรรคหรือกรรมคือที่ขัดขวางเรา หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะอยากจะทราบ หรืออาจจะเป็นเครื่องที่ยังแบบสงสัยอยู่ ว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วทำไมนะครับทำไมชีวิตเราถึงไม่เจริญก้าวหน้า และทำไมถึงไม่ร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นอุปสรรคกรรมในวันนี้ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟัง อุปสรรคกรรมที่ขัดขวางไม่ให้เจริญและก็ร่ำรวยเนี่ยมันคืออะไร เพราะฉะนั้นเป็นอย่างไรในวันนี้เราจะได้มาทราบกัน ว่าจริง ๆ แล้วอุปสรรคกรรมที่ว่านี้คืออะไร และกรรมหนักในส่วนตรงนี้คืออะไรที่จะขัดขวางไม่ให้เราเจริญและก็ร่ำรวย เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างไรนั้นวันนี้ไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน สาเหตุสำคัญ ที่เป็นกรรมหนักที่ขัดขวางไม่ให้เจริญนั่นนะหรือเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้เจริญและก็ร่ำรวยได้ มาจากความที่ว่าเราเนี่ยไม่รู้จักกตัญญูรู้คุณบิดามารดาและผู้มีพระคุณนะครับ ผลของกรรมหนักนี้ก็จะเป็นอุปสรรคสำคัญที่จะปิดกั้นและก็ขวางทางชีวิตไว้ ซึ่งครูบาอาจารย์หลายๆท่านท่านจะเน้นเลยว่าจะต้องทำเป็นเรื่องแรก ก่อนที่จะไปลดกรรมจะไปตัดกรรมนะฮะหรือจะไปปลดกรรมทั้งหลายทั้งปวง คือถ้าทำเรื่องนี้ก่อนอื่นๆเรื่องได้นะครับทำเรื่องนี้ให้สำเร็จก่อนเรื่องอื่นยังไงเรื่องอื่นมันก็สำเร็จอย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นเรื่องของอุปสรรคนะครับ อุปสรรคกรรมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องแรกและเป็นเรื่องใหญ่นะที่เราต้องพูดถึงและเพราะเราที่เราเนี่ยทั้งหลายเนี่ยนะครับเพราะเราการที่คนเราจะต้องเจริญก้าวหน้าในชีวิตมีความสุขพบความร่ำรวยได้นั้นคือพูดง่ายๆต้องขจัดอุปสรรคในชีวิตให้หมด หรือน้อยลงที่สุดเสียก่อนคราวนี้อุปสรรคคืออะไร อุปสรรคนะครับมันความหมายของมันก็คือ ความขัดข้องนะครับ ความขัดข้องนะเครื่องขัดขวางนะเครื่องขัดขวาง คงไม่มีใครนะครับ ที่ตั้งแต่เกิดมาจนตายเนี่ยไม่พบกับความผิดหวัง สิ่งที่ทำให้ไม่สมหวังในชีวิตถูกเรียกว่าอุปสรรคชีวิต ซึ่งทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตนเองอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นอุปสรรคของเราเกิดจากกรรม หรือการกระทำด้วยทางกายวาจาและก็ใจของเราเอง ถ้าเราคุมการกระทำทั้งสามทางได้ อุปสรรคก็น้อยลงหรือไม่เกิด เช่นอะไรบ้าง เราเกิดอุปสรรคเรื่องการเงินก็เพราะใจเราคิดไม่รอบคอบฟุ้งซ่านใจเราก็ใช้จ่ายเกินตัวหรือบางคนมีอุปสรรคถึงขนาดถูกให้ออกจากงานนะก็เพราะ ปากของเรา หลายคนเปรียบเทียบชีวิตเหมือนการเดินทางไกล นะครับนะที่เราต้องคอยตรวจเช็คตรวจดูเครื่องยนต์ดูสภาพของเครื่องยนต์ให้พร้อมที่จะทะยานไปข้างหน้าหากเราเห็นว่าเครื่องยนต์นั้นมันมีที่ขัดข้องหรือเสื่อมเสียก็จึงรีบปรับปรุงซ่อมแซม เหมือนกันนะครับนะเหมือนกันกับชีวิตของเราถ้าเรารู้ว่าอะไรเป็นอุปสรรคขัดขวางเราเราก็ควรที่จะเร่งรีบในการที่จะซ่อมแซมสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้ทุกสิ่งอย่างมันเป็นไปในทางที่ดีนั่นเอง ในเรื่องของกรรมที่จะทำให้เป็นคนรวยนั้นนะส่วนมากก็จะพูดถึงกรรมดีที่ในด้านบวกซึ่งเป็นการสร้าง แต่ที่ต้องการพูดถึงกรรม นะครับนะคือถ้าพูดถึงกรรมไม่ดีที่เป็นอุปสรรคนั้นก็จะเปรียบเหมือนกับการซ่อมแต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำควบคู่ไปกับ เพื่อการขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตนั่นเอง เหมือนการถมดินหรือปรับนะให้ราบเรียบนะก่อนที่จะสร้างบ้านเพื่อให้เป็นการสร้างบ้านนั้นสะดวกราบรื่นไม่มีอะไรติดขัดนั่นเอง และถ้าชีวิตของเราเป็นสุขเพื่อการที่จะพบความสำเร็จในชีวิตต้องละความชั่วก็คือการทำคุณงามความดีและชำระจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ นะครับสังเกตดูว่าทำไม บอกในเรื่องของการละชั่วเป็นเรื่องแรกเพราะจริงๆแล้วหัวใจหลักของศาสนาไม่ใช่ว่าการทำบุญ นะฮะไม่ใช่ว่าการทำดีนะฮะ แต่เป็นการละทางความชั่วทั้งปวงนั่นเอง เพราะฉะนั้นในโลกความเป็นจริงนะครับในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์หรือแสนจะ perfect ไปทุกสิ่งอย่าง นะคนทุกคนต้องมีการกระทำทั้งในด้านดีและในทางด้านมืดที่เลวร้ายที่ซุกซ่อนอยู่ ความไม่ดีความชั่วนั่นถือเป็นความผิดพลาดของชีวิตและคนที่รวยและคนที่ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ ไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไปเลยแม้แต่น้อยเพียงแต่เขามีเคล็ดลับ ก็คือการ สำรวมกายวาจาใจและต้องทำผิดพลาดให้น้อยที่สุดนั่นเองเพราะฉะนั้นอุปสรรคของชีวิตวันนี้ที่ขัดขวางไม่ให้เราเจริญและให้เราร่ำรวยนั้นนะครับส่วนอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้เราเจริญนั้นก็คือการที่เราไม่รู้จักคุณของบิดามารดาหรือผู้มีพระคุณทั้งหลายแหล่ นะครับซึ่งเป็นอุปสรรคกรรมใหญ่ที่จะขัดขวางไม่ให้เราเจริญเป็นเด็ดขาด นะครับในส่วนของอุปสรรคของทางด้านการเงิน นะฮะอยากร่ำรวยนะครับจะต้องรู้จักการสำรวมกายวาจาใจ นะครับนะคิดพูดทำแต่ในสิ่งที่ดีรู้จักประมาณในชีวิตเท่านี้เราก็เป็นเศรษฐีได้แล้วทุกท่านทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ได้นำเคล็ดลับดีๆมาฝากกันถือว่าเป็นธรรมะมาฝากกันก็ฟังแล้วก็ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พระอาจารย์ด้วยก็แล้วกันนะครับฝากติดตาม ช่องธรรมะนะครับนะช่องธรรมะง่ายๆใน YouTube นะสามารถกดติดตามเป็นกำลังใจให้พระอาจารย์ด้วยก็แล้วกันนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร